สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ TopGame Thailand นะครับ ชั่วโมงนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ว่าตลาด NFT Gaming หรือว่าตลาดเกม Play to Earn ที่รันอยู่บนเทคโนโลยีบล็อกเชนเขามาแรงจริงๆนะครับ และจากที่ยุคแรกที่เราเล่นกันเนี่ยก็จะเป็นเกมแนวคลิกๆ ง่ายๆนะครับ จนตอนนี้เนี่ยเกมถูกพัฒนาไปอย่างมากนะในช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมที่ผมจะหยิบมาแนะนำในวันนี้นะครับมีชื่อเกมว่า Chain Monster นะครับด้วยรูปแบบและแนวเกมที่รับรองได้ว่าถูกใจสาย pokemon แน่นอนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมารีวิว Chain Monster ในการทดสอบช่วงอัลฟาครั้งที่ หก นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากเข้ามาเล่นตอนนี้ก็ต้องเสียใจด้วยนะ เพราะว่าตั๋วเข้าเกมเนี่ยถูกขายไปหมดนานแล้วนะครับ เอาล่ะภายในเกมจะเป็นยังไงบ้างเชิญรับชมได้ในคลิปนี้เลยครับ
Don't involve money, then I don't accept.
ถ้าจะให้นิยามแบบรวบรัดนะครับ Chain Monster เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเกมแนว pokemon ก็แล้วกันนะครับภายในเกมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ Open World เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ ตัวละครเราเนี่ยสามารถออกผจญภัยไปในแผนที่ต่างๆ โซนต่างๆนะครับ และเมื่อพบศัตรูเนี่ยก็จะตัดเข้าสู่ฉากต่อสู้แบบ pokemon เลยนะครับ จุดเด่นของเกมก็อยู่ที่เหล่ามอนสเตอร์นี่เองนะครับ ที่ทีมงานเขาออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยทราบว่ามีถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ชนิดเลยทีเดียว แต่ในช่วงอัลฟานี้เนี่ยเขาจะมีให้เรามาทดลองเล่นแค่ สี่ ตัว สี่ธาตุเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูส่วนประกอบต่างๆในเกมว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับผมที่เพื่อนๆกำลังดูอยู่นี้นะครับก็คือฉากที่เรียกว่าเป็นฉากในเกมนะครับเป็นโซนที่เราสามารถเนี่ยเห็นว่าสามารถพบเจอผู้เล่นคนอื่นได้นะครับเนี่ยที่เห็นยืนชุดดำๆอยู่นี่คือคนอื่นนะครับแล้วก็เราจะพบเหล่ามอนสเตอร์ต่างๆในฉากนะครับซึ่งเวลาที่เราต้องการจะต่อสู้เนี่ยเราก็เดินชนเข้าไปเลยนะแล้วก็จะเป็น cutscene นะครับตัดเข้าสู่ฉากต่อสู้นะครับนี่ก็ภายในฉากต่อสู้นะค่อนข้างจะเป็นที่คุ้นเคยกันอย่างดีนะครับเพราะว่าก็เรียกได้ว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม pokemon เลยนะครับ ในส่วนของหน้าจอการต่อสู้นะครับก็จะมีคำสั่งแรกก็คือนี่กระเป๋านะครับเราจะสามารถใช้ไอเทมต่างๆ ออกมาจากในกระเป๋าได้เนี่ยนะครับก็แบ่งหมวดหมู่เอาไว้เยอะแยะเลยนะแต่ในช่วง Alpha Test เนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมจะเห็นเป็นไอเทมประเภทวิวัฒนาการเป็นหลักนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งคำสั่งก็คือเราสามารถเปลี่ยนนะครับ monster ที่เราลงสู้อยู่นะครับก็ยกตัวอย่าง อันนี้ผมใช้เป็นเจ้าตัวนี้นะอ่านว่าอะไรวะเนี่ยเฟิร์ลนะครับแล้วก็บีโวนะครับผมลงสนามอยู่ แต่ว่าในกระเป๋าผมเนี่ยก็จะมีเจ้าชิปลีฟนะครับเป็นธาตุไม้แล้วก็พายราโก้นะครับเป็นธาตุไฟนะครับซึ่งสามารถอ่าเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเอาไฟราโก้ธาตุไฟลงสนามดูนะครับ ลักษณะการเล่นก็เหมือน pokemon นะครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่ผมทำการสั่งคำสั่งไว้ก็คือสั่งคำสั่งของเจ้าเฟิร์ลนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น turn ของเจ้าบีโวนะครับอันนี้ผมจะสั่งให้โจมตีนะครับการโจมตีเนี่ยก็จะมีค่า stamina นะครับดูได้จากหลอดสีส้มๆใต้เอ่อ เอช พี ของตัวละครตรงนี้นะครับผมแล้วก็เนี่ยจะมีท่าที่เป็นแบบว่าไร้ธาตุนะครับก็จะเป็นสีขาวๆแล้วก็จะมีท่าที่เป็นธาตุประจำตัวของ monster นะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปธาตุแล้วก็จะเป็นสีๆแบบนี้ยกตัวอย่างอันนี้เป็นธาตุดินนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ Punch ให้ดูนะครับนี่แล้วก็เลือก Target นะครับ นี่ในฉากก็จะเป็นเหมือนกับว่านะ ลักษณะการเปลี่ยน monster ลงมานะครับนี่ก็มีการโจมตีนะครับเห็นไหมฝั่งศัตรูก็จะเสีย เอช พี ไปนี่เอฟเฟกต์การโจมตีต่างๆเป็นน้ำเป็นอะไรก็มีนะครับทำออกมาได้จะบอกว่าลื่นไหลมากเลยนะเพราะว่าในเกมเนี่ยเขาสามารถตั้งค่าความลื่นไหลของหน้าจอได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์เลยนะครับอันนี้จอผมก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์พอดีด้วยนะครับอันนี้ผมจะลองสั่งใช้ skill Flame Thrower นะครับโจมตีนะครับแล้วก็ตัวนี้ Bevo นะครับก็ใช้เป็น Punch อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ skill โจมตีลบไปสิบเอ็ด hit point นะครับ ไฟราโก้นะนี่ skill โจมตีธาตุไฟนะครับก็เป็นลักษณะการพ่นไฟแบบนี้นะก็แอนิเมชันฉากต่อสู้ก็ค่อนข้างน่ารักนะครับใช้คำว่าน่ารักกันละกันนะครับ นี่ศัตรูใช้ skill ธาตุน้ำมานะครับ โอเคอ่ะเราจะโจมตีต่อนะครับด้วย skill ธาตุไฟแล้วก็ skill ธาตุดินนะครับก็ต้องดูด้วยนะเห็นว่า stamina เหลือหนึ่งแล้วนะครับถ้า stamina หมดเนี่ยก็คือ turn ต่อไปจะไม่สามารถส่งคำสั่งโจมตีได้นะครับผมต้องใช้คำสั่ง rest หรือว่าพักผ่อนนะครับถึงจะฟื้นฟู stamina ขึ้นมาได้นี่ชนะเรียบร้อยแล้วนะครับพอชนะแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกนะครับว่าในการต่อสู้เนี่ยเราได้อะไรมาบ้างนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ในฉากต่อสู้ก็จะเป็นเอ่อตอนนี้เนี่ย item drop ในช่วงอัลฟาผมยังไม่เห็นนะครับแต่ว่าถ้าที่ผมเห็นชัดๆเลยก็คือจะเป็นเรื่องของ อี เอ็กซ์ พี ของ Monster นะครับซึ่งตอนนี้สังเกตว่าของผมเนี่ยจะเป็นเลเวลสิบทั้งสี่ตัวเลยนะครับก็สามารถอัพเลเวลแล้วก็อัปเกรด potential ได้นะครับ มาดูในเมนูของตัวละครกันบ้างนะครับก็จะมี Recent อันนี้ก็คือตัวละครของเราที่เราใช้ล่าสุดนะครับก็มี Squad นะครับ Squad ก็คือเรียกว่าเป็นทีมของเราที่เราจัดไว้นะครับในฉากต่อสู้นะเวลาเราชนะฉากต่อสู้เนี่ยทั้ง stamina แล้วก็ เอช พี เนี่ยมันจะเต็มเองนะครับอัตโนมัติเลยนะไม่ต้องกดยานอกฉากแต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบได้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยพอชนะต่อสู้เสร็จชนะออกมาปุ๊บเลือดเต็มเลย stamina เต็มเลยนะครับนอกจากนั้นนะก็จะมีในหน้าของ monster นะครับอันนี้เนี่ยจริงๆตามข้อมูลเนี่ยที่ผมได้มานะตรงนี้ก็จะเป็นรูปของ monster นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เกมยังอยู่ในช่วงพัฒนาเนาะก็อาจจะยังไม่เรียบร้อยนะครับในช่วงที่เกมเปิดจริงเนี่ยหน้าตาก็จะดีกว่านี้นะครับก็จะมีลักษณะของนี่ item นะครับแล้วก็มี ability นี้ก็คือการใช้นะครับวัสดุที่เราต้องการนะครับในการอัพเลเวล skill ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ skill water gun นะครับแล้วก็ต้องใช้ item ที่เป็นขวดธาตุน้ำเนี่ยสองขวดอ่ะผมจะลอง level up ให้ดูจาก damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่มเป็น damage หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ ability was upgrade successfully นะครับ อัปเกรด ability เสร็จแล้วนะครับนอกจากนั้นก็จะมีการอัพเลเวลด้วยนะครับก็ซึ่งในเกมเนี่ยการเพิ่มเลเวลของ monster นะครับก็จะทำได้สองแบบแบบแรกก็คือไปฉากต่อสู้นะครับเก็บเลเวลปกติแบบที่สองก็คือการใช้ candy ต่างๆนี่เห็นไหมเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูอ่ากดไปเลยแปดอันนะครับ ปึ๊บ level up นะครับเห็นไหมไปเลเวลสิบเอ็ดแล้วอันนี้มีขั้นสูงนะอันนี้เป็นขั้นที่สองนะครับ กดใช้ปึ้งแล้วก็อันนี้ขั้นสีม่วงก็จะเป็นขั้นสูงสุดนะครับ นี่เลเวลยี่สิบเลยนะครับพอเลเวลเต็มในแต่ละขั้นนะครับทุกๆสิบเลเวลนะครับก็คือเลเวลสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยเราจะสามารถอัปเกรด potential ได้ด้วยการตรงนี้เลย increase potential นะครับแล้วเราก็จะต้องไปทำการตามหานะครับเอ่อ material ต่างๆนะอย่างเช่นเนี่ยเป็นดอกไม้สีม่วงนะครับแล้วก็ผลึกสีม่วงอันนี้นะพอได้ไอเทมมาครบแล้วนะครับก็จะสามารถอัปเกรด potential ตัวละครก็จะเก่งขึ้นแล้วก็สามารถอัพ skill ได้มากขึ้นด้วยก็สำหรับในปัจจุบันนี้นะครับก็ยังแผนที่เนี่ยก็ยังมีให้วิ่งเล่นแค่สองโซนเท่านั้นนะครับแต่ว่าโซนหนึ่งกว้างอยู่นะไม่ใช่แคบๆนะครับแล้วก็ monster ที่เราสามารถเจอได้เนี่ยก็จะจะเป็นตัวเดิมๆหน้าตาเดิมๆอยู่นะครับเขาก็ยังเหมือนกับว่าให้ทดสอบเล่นเฉยๆนะยังไม่ได้ใส่รายละเอียดอะไรเข้ามามากมายนะครับในอนาคตเนี่ยก็หวังว่าจะมีอะไรแบบว่าอัปเกรดเพิ่มเติมเข้ามาให้เราได้เล่นนะครับเท่าที่ผมเล่นดูเนี่ยค่อนข้างประทับใจทีเดียวนะครับเพราะว่าด้วย mood and tone ของเกมนะครับสีสันเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเป็นทุ่งหญ้าเป็นต้นไม้นะครับเป็นภูเขาเป็นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เสียงเพลงในเกมเนี่ยค่อนข้างชิลมากเลยทีเดียวคือนั่งวิ่งวิ่งเล่นไปเนี่ยด้วยกราฟิกที่ลื่นไหลเสียงเพลงที่ชิลๆเนี่ยก็ค่อนข้างเพลินๆนะครับต่อสู้กับ monster เก็บเลเวลได้เพลินๆเลยและดูกันมาถึงตอนนี้แล้วนะครับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บไซต์หลักไว้ให้นะครับแล้วก็ ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์อ้อแล้วก็อันนี้นะครับเป็น Magic Chest นะครับมันจะเป็นหีบที่ใช้แจกนะครับเอ่อเรียกว่าในช่วง Alpha Test เนี่ยเขาก็อยากจะให้ผู้เล่นได้ทดลองการอัปเกรดเลเวลตัวละครโน่นนี่นั่นนะเนี่ยเขาจะแจก candy นะครับแจก essence แจกดอกไม้ต่างๆนะครับอ่าเมื่อสักครู่นี้เราต้องการอดอกไม้สีม่วงใช่ไหมไม่แน่ใจอ้าวนี่ไงผมสามารถรับดอกไม้ Electro Plant ได้เดี๋ยวผมรับอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับเพื่อนๆครับก็สรุปว่าหีบเมื่อสักครู่นี้นะนอกจากที่จะแจก candy ที่ใช้อัพเลเวลแล้วนะครับก็ยังจะแจกพวก material ในการวิวัฒนาการตัวละครด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมสามารถอัปเกรดให้ดูได้เลยนะนี่ได้ไอเทมมาครบแล้วนะครับ increase potential นะครับ potential was upgrade successfully นะครับเมื่อทำการอัปเกรด potential เรียบร้อยแล้วนะครับก็ความสามารถตัวละครก็จะมากขึ้นนะครับเลือดก็จะมากขึ้นแล้วก็พลังโจมตี stat ต่างๆก็จะมากขึ้นนะแล้วก็ในส่วนของ skill เนี่ยก็จะสามารถอัปเกรดเป็นเลเวลสูงขึ้นไปได้อีกนะครับผมซึ่งเนี่ยไอ้พวกวัสดุในการอัพเลเวล skill ต่างๆนะครับก็มีแจกในหีบเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับและสำหรับ Chain Monster นี้จะรันอยู่บน Flow Blockchain นะครับในบ้านเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อ Flow Blockchain สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าผมพูดชื่อเกมที่ชื่อว่า Crypto Kitty หรือว่า เอ็น บี เอ Top Shot นะครับ โดยเฉพาะ เอ็น บี เอ Top Shot เนี่ยก็เรียกว่าเป็นตลาดซื้อขายการ์ดตัวละคร NFT นะครับของนักบาสเกตบอล เอ็น บี เอ เนี่ยเรียกได้ว่ามูลค่าการซื้อขายเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีองค์กรธุรกิจต่างๆนะครับที่เป็นชื่อดังระดับโลกเลยนะที่เขาให้ความไว้วางใจใน Flow Blockchain นะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็น บี เอ นะครับ ยู เอฟ ซี นะครับ Samsung ก็มานะครับ Ubisoft ก็มานะครับ Warner Music Group Genesis เรียกได้ว่าเป็นที่ไว้วางใจนะครับขององค์กรใหญ่ๆระดับโลกมากมายนะครับ โอเคครับ ก็นี่ก็คือ Chain Monster นะครับผมเป็นเกมแนว NFT นะ เรียกว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม pokemon เลยนั่นแหละนะครับผมปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ในช่วงทดสอบ ใครที่อยากจะเข้าร่วมทดสอบก็ติดตามข่าวสารได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับเผื่อว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะมีการเปิดทดสอบรอบต่อไปนะครับก็จะได้ไม่พลาดนะครับที่จะได้ที่จะได้เข้ามาทดสอบในเกมนี้นะครับและสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้กันแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับใครที่ชื่นชอบนะไม่ว่าจะเป็นวงการเกมมือถือวงการเกม PC Console หรือว่าล่าสุดก็จะเป็นเกมแนว Play to Earn นะที่ผมค่อนข้างเล่นหนักเลยนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารวงการเกมในอนาคตที่จะหยิบมาฝากกันอีกนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ